ครับสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีเข้าสู่ ช่องบชน5 Channel นะครับ ทักทายเพื่อนๆนะครับตอนเช้า วันหยุดวันเสาร์นะครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะ ลืม ทำงานจนลืมวันลืมปีหมดแล้วครับตอนนี้ ไม่รู้วันไหนวันอะไรยังไง <laughs> วันที่เท่าไหร่นี่งง วันเสาร์นะครับวันนี้แต่วันที่นี่ไม่แน่นอนนะ ทำงานนี่ไม่ได้ดูวันที่เลยครับช่วงนี้โอ้ ทำอย่างเดียวนะครับ ทำงาน ไม่ได้ดูวันเดือนปีนะครับ พอถึงวันหยุดก็รู้ว่าหยุดนะครับแต่วันที่ไม่รู้เท่าไหร่แล้วครับจำไม่ค่อยได้ฮะ ทำอย่างเดียวครับ เหมือนเดิมครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆไปแถวแถวอยุธยานะครับ พักผ่อนเที่ยวชม สถานที่ ท่องเที่ยวนะครับ สถานเที่ยวสถานที่ วัดวารามนะครับ แถวแถว อยุธยานะครับ ก็ กะว่าจะ ทำคอนเทนต์นะครับให้ครบ9วัดนะครับ เป็นการ บนบานหรือว่า ตั้งใจเอาไว้นะครับว่าจะทำคลิปตามวัดแถวอยุธยาให้ ทำคอนเทนต์แถวอยุธยาให้ครบ9วัดนะครับเพื่อเป็นการ บนไว้นะครับว่า ถ้าทำ YouTube ก็ จะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ วัดต่างๆภายในตัวเมืองนคร อยุธยานะครับ ตอนนี้ก็กำลัง นะครับเดินทางครับ ก็เป็น YouTube น้องใหม่หัดทำนะครับทำคลิป พูดไม่ค่อยเก่งครับ คือถ้า จะว่าไปแล้วก็เป็นคนไม่ค่อยพูดนะครับแต่ถ้าได้พูดก็ยาวครับ แพร่มเหมือนกันนะครับ ถ้าได้พูดนะครับ ตอนนี้ก็กำลัง ถึงดอนเมืองแล้วครับ ผ่าน สนามบินดอนเมืองครับ รถก็ ไม่ค่อยติดนะครับรถก็โล่งๆอยู่ ไม่ค่อยติด ก็ ถ้าลงคลิป ในช่อง YouTube ก็ ให้ รบกวนเพื่อนๆมาดูคลิป ในช่องบจน5 Channel ด้วยนะครับ มีอะไรติชม ชี้แนะแนะนำก็ คอมเมนต์ลงไว้ได้นะครับว่าจะต้องทำแบบไหน ทำคอนเทนต์ยังไงทำคลิปยังไงเสียงประมาณไหน ให้มันน่าฟังนะครับ ให้ฟังแล้วสบายหู เสียงระดับไหนประมาณไหน ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ